พ่นละเยิ้มอันนี้เจอกันบ่อยนะ 2K พ่นละเยิ้มพ่นซ้ำที่เดิมนะครับจะมีวิธีแก้อยู่ก็คือการ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาให้ดูงานที่พ่น 2K ไปแล้วมีตำหนินะครับเสียหายเกิดจากอะไรนะแล้วก็แก้ไขยังไงนะครับก็คือนี่อย่างชิ้นนี้จะให้ดูรอยแตกย่นผิวส้มไม่เรียบนะครับอันนี้ปัญหาเกิดจากพ่นซ้ำที่เดิมนะครับพ่นหนาเกินไปแล้วซ้ำอยู่ที่เดิมพอซ้ำที่เดิมพองานเกิดฟองปุ๊บพอมันเซ็ตตัวมันก็จะแตกย่นอย่างนี้นะครับ งานเยิ้มนะครับพ่นละเยิ้มอันนี้เจอกันบ่อยนะ 2K พ่นละเยิ้มอันนี้ก็คือหนาเกินไปเหมือนกัน เยิ้มแต่ไม่แตกเพราะว่าไม่ได้พ่นซ้ำที่เดิมนะพ่นหนาแต่ว่าไม่ได้พ่นวนไปวนมามันก็เลยจะเป็นเยิ้มแต่ไม่มีฟองนะครับอันนี้พวกงานพวกนี้ก็คือจะมีวิธีแก้อยู่ก็คือการขัดยานะครับแต่ก่อนจะขัดยาได้นะเราจะต้องขัดกระดาษทรายให้รอยพวกนี้หายไปจนหมดทีนี้เราดูถ้ารอยมันลึกมากถ้าเราขัดแล้วรอยหายแล้วถึงเนื้อสีอันนี้ต้องทำใหม่นะครับแก้ไขไม่ได้แต่ถ้าเราขัดจนรอยหายแล้วยังไม่เข้าเนื้อสีนะอยู่ที่เนื้อแลกเกอร์อยู่อันนี้แก้ไขได้นะครับด้วยการขัดยานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับอันดับแรกนะครับขัดด้วยกระดาษทรายนะครับถ้าแผลใหญ่ก็ขัดเบอร์หยาบหน่อยสัก600ลองดูก่อนนะครับ100ถ้ามันไม่เข้าก็ลดลงมาเหลือ300แต่ถ้าเข้าเนื้อสีนี่ต้องลดเบอร์นะครับไปใช้เบอร์ละเอียดอ่ะเรามาดูแผลตรงนี้เอาตรงเยิ้มก่อนเลย เห็นไหม ตรงรอยเยิ้มนะ อันนี้เบอร์หยาบลงไปก่อนนะครับ ขัดกับน้ำนะครับ ระวังมันลามไปกินตรงอื่นนะ นี่ ตอนขัดนี่ก็คือระวังอย่าให้เข้าเนื้อสี ขัดแล้วก็เช็ดดู รอยเยิ้มหายหมดละเหลือลงรอยแตก ลดเบอร์ลงมาหน่อยนะครับเมื่อกี้ ลองเบอร์600ดู เพราะถ้าเราเอาเบอร์หยาบมาก มันจะเป็นเส้นกระดาษทรายนะครับตอนขัดยานี่เก็บไม่หมดนะเส้นลึกเนี่ย ต้องเอาเบอร์ละเอียดลงนะครับ ทีนี้ก็ ตรงนี้ รอยแตก รอยผิวส้ม อันนี้ใช้เบอร์600นะครับ ขัดง่ายดี แต่ต้องระวังอย่าให้เข้าเนื้อสีนะขัดเบาๆขัดแล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับ เราก็จะเห็น <coughs> ว่า มีแผลตรงไหนอีกยังเหลือตรงนี้นี่ตรงเยิ้มอยู่ เราก็มาเก็บงานตรงนี้ ขัดแล้วผ้าแห้งเช็ดดู ยังเหลือตรงนี้ อันนี้ก็จะเข้าเนื้อสีละต้องพอเดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้เบอร์ละเอียดทีนี้รอยผิวส้มตรงนี้หายแล้ว อันนี้ก็จะมีคราบแมลง คราบแมลงก็ขัดไปเลย600ลงไปก่อน ขัดเบาๆนะครับ ลูบแมลงเช็ดแห้ง เหลือหน่อยนึง ตรงนี้ ยังเหลือตรงนี้ก็ ขัด600ก่อนเก็บ แล้วเดี๋ยวไล่เบอร์ 2,000 นะครับ เหลือนิดหน่อย เดี๋ยวไล่เบอร์ละเอียดมาดูตรงนี้ ตรงนี้นี่ <coughs> แผลใหญ่ มีรอยแตกต้องลองขัดดูนะว่าถ้าเข้าลึกมากอันนี้ก็จะแก้ไขไม่ได้เดี๋ยวลองขัดดูว่าถึงเนื้อสีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราพ่นแบบ รอแห้งสนิททีละชั้นสีนะโอกาส ที่จะเข้าเนื้อสีมันก็จะน้อยลงนะครับ ถ้าพ่นแบบต่อเนื่องมันโอกาสเข้าเนื้อสีก็มีสูงนะถ้าพ่นแบบรอแห้งสนิทนะรอยแตกอย่างนี้ขัดหายนะครับ ถ้าขัดแล้วยังเห็นเป็นขาวๆนี่คือยังอยู่ในชั้นแลกเกอร์นะครับถ้าเห็นเป็นสีก็คือเข้าเนื้อสีนะอันนี้ก็คือยังไม่เข้าเนื้อสีนะครับอยู่ที่แลกเกอร์ ก็แก้ไขได้นะถ้าอย่างนี้นะทีนี้ต้องเก็บรอยย่นให้เรียบก่อนนะครับ โอเค เราก็เช็ดดู ว่า แผลมันหมดหรือยังต้องขัดให้เป็นผิวด้านเสมอกันทั้งหมดอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเบอร์ละเอียดนะครับอันนี้คือเก็บงานหยาบเสร็จหมดแล้วขั้นตอนเก็บเบอร์ละเอียดก็คือจะให้มันด้านอย่างนี้ทั้งหมดแล้วเราจะเริ่มขัดยานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนขัดเสร็จอันนี้ก็คือขัดละเอียดแล้วนะครับเบอร์ 2,000 ก็หาอะไรรองเอาฟองน้ำก็ได้ ขัดละเอียดนี่เราก็จะขัดมันทั้งอันไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาขัดนะครับหลีกเลี่ยงงานที่มีลักษณะซอกมุมลึกอย่างนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับเพราะว่าเครื่องมันจะเข้าไม่ได้นะเอาที่เป็นพื้นที่กว้างๆเรียบๆอย่างนี้นะครับ งานที่เป็นซอกอย่างนี้อย่าไปขัดมันนะ ถ้าเครื่องเข้าไม่ได้จะต้องปั่นมือเหนื่อยนะครับ หลังจากที่เราขัดเบอร์ละเอียดเสร็จแล้วก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้ นี่นะ ถ้าใครที่มีเครื่องขัดใหญ่ๆดีๆมันก็จะขัดได้เรียบนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องขัดเล็กๆธรรมดานะเดี๋ยวลองขัดให้ดูนะครับ เริ่มแรกก็ป้ายยาขัดละเอียดนะครับอันนี้เราก็ใช้ยาตลาดทั่วไปนะ เอาจากอย่างนี้ก่อน แล้วก็ ใบขัดจุ่มน้ำหน่อย ต้องใช้น้ำช่วยนะครับ ขัดแห้งๆเลยมันขัดไม่เงานะมันจะเป็น คราบใช้รอบต่ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องขัดเล็กๆนะ จะขัดยากนิดนึงแต่มันก็ดีตรง เหมาะกับมอไซค์นะครับเครื่องเล็กๆนี่ไล่น้ำก่อน น้ำมันแห้งไม่หมดนะครับ เราก็จะปรับรอบมาอยู่กลางๆหน่อย ยาตัวเดิม จะเปลี่ยนมาเป็น ฟองน้ำป้ายละ ไปดูขั้นตอนก่อน ก็ดูพวกรอยเส้น กระดาษทรายหมดไหม ยังไม่หมดดีนะครับ ไอ้ขัดหยาบนี่เราต้องใช้ ไปจนเส้นกระดาษทรายหมดนะครับ ต้องหาฟองน้ำใหม่แข็งๆกลับมาใช้ใบเดิมดีกว่า มีแรงกด เส้นหายละ ทีนี้ก็ใช้ยาขัดละเอียดต่อนะครับ ยาขัดละเอียด ฟองน้ำละเลงหน่อย ขัดละเอียดนี่จะใช้ใบฟองน้ำแล้วนะครับ สังเกตว่าใกล้จะเงาละ เราจะเร่งรอบขึ้นมา เปลี่ยนฟองน้ำ ก็ ยาเดิมๆนะครับเติมเข้าไป ก็เป็นนั้นนะว่าแก้ไขตามนี้นะครับเครื่องขัดก็ให้ตั้งรอบต่ำนะครับถ้ารอบสูงมันจะกินแลคเกอร์นะครับพยายามใช้รอบต่ำๆอันนี้นะครับหลังจากเราขัดขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาเงาใสนะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเช็ดคราบออกให้หมดก่อนนี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะใสขึ้นนะครับ ผิวก็จะดีขึ้นนะครับมีความเนียนขึ้นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นอันจบขั้นตอนการขัดยานะครับถ้าขัดดีก็จะได้ประมาณนี้อยู่ที่ประสบการณ์ช่างนะครับไปลองฝึกทำกันดูนะมันขัดไม่ยากเท่าไหร่หรอกโอเคนะครับ